สวยไหมครับ ป้าง อีกสี่นาทีเอง หรือออกไปดูชมพู่ก่อน
ที่ยังเก่า
พี่นิกกี้สวัสดีค่ะ
นิกกี้เหรอ
ใช่พี่นิกกี้พี่ตั้ม
เห็นต้มหูเหรอ
พี่นิกกี้ อุ้ยครบครบครบเดือนแล้วเหรอพี่นิกกี้อ่ะ
ไม่เออหูซ้ายใส่ได้ตรงไหนหูขวาห้าม
อ๋ออ๋อโอเคค่ะพี่นิกกี้ตอนนี้เหลือหกคนนะคะ
โอเคเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องเสื้อนะครับ คือตอนนี้มีปัญหาคือหกคนคือเขาโอนเงินมาแล้วใช่ไหมน้องไอ
ใช่ค่ะโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ว่า
แต่ว่าคือเหมือนอ่าทีมฝั่งนู้นนะเขาน่าจะส่งรูปให้ไปโดยที่ไอซ์ไม่ได้เป็นคนส่ง เขาเท่ากับว่าไอซ์จะไม่ได้คีย์ข้อมูลเพราะฉะนั้นไอซ์เลยมาขอตามพี่ๆที่เหลือนิดนึงค่ะ
โอเคมีพี่ชื่ออะไรมั่งครับพี่ไอ้
พี่คนแรกชื่อพี่เทพลักษณ์นะคะโอนเงินตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดเดือนห้าสามทุ่มสี่สิบห้าค่ะ
โหแสดงว่าโอนเงินตั้งแต่ไลฟ์วันแรกเลย
ใช่ตั้งแต่ไลฟ์วันแรกใช่ค่ะตอนนี้ยังตามหาไม่เจอ broadcast แล้วสองรอบก็ยังหาไม่เจอ พี่เทพลักษณ์นะคะนามสกุลอุทัยค่ะอุทัยอะไรไม่รู้อ่ะมันมีต่อ <coughs> คนที่สองนะคะพี่น่าจะเป็นพี่ธนกรค่ะโอนเงินบัญชีธนาคารกรุงศรี วันที่หนึ่งเดือนหกตอนเที่ยงคืนสี่สิบสองค่ะ พี่คนที่สามจะเป็นพี่สุทัศน์ค่ะ โอนเงินวันที่สี่เดือนหกตอนทุ่มยี่สิบสอง พี่ณัฐมนโอนเงินวันที่ห้าเดือนหกตอนเจ็ดโมงสามสิบห้า พี่เกษราโอนเงินวันที่ห้าเดือนหก สิบเก้าจุดสี่หกแล้วก็อีกพี่พี่คนหนึ่งคือพี่ชาญยุทธโอนเงินวันที่หกเดือนหกสองทุ่มสิบเอ็ดค่ะ
โอเคนะครับพี่ๆทั้งหกท่านนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับฝากติดต่อกลับหน่อยนะครับพอดีโอนเงินมาแล้วนะครับเรื่องเสื้อนะครับแต่ว่า เราติดต่อกลับไม่ได้นะครับ
ใช่ค่ะฝากพี่ๆนิดนึงค่ะ
แล้วก็ยอดเสื้อทั้งหมดนะครับ สองพันสามร้อย กว่าตัวนะครับขอบคุณ fc มากนะครับ ประมาณเมื่อเมื่อไหร่ส่งพี่ๆเขาได้หน่อย
เอ่อตอนนี้กำลังเริ่มผลิตค่ะพี่นิกกี้กำลังเริ่มผลิตเสื้อ
ประมาณกี่วันได้สิบห้าวันได้ไหม
ใช่ใช่ประมาณสิบห้าวันคิดว่าสิบห้าวันก็น่าจะเสร็จค่ะ
อ๋อโอเคนะครับอ่ะหกคนพี่ไอ้ขอย้ำอีกทีได้ไหมมีใครมั่ง
ได้ ได้ค่ะวันที่โอนเงินอันเนี้ยวันที่ที่ไอจะบอกก็คือเป็นวันที่โอนเงินนะคะวันที่โอนเงินคนแรกก็คือโอนวันที่สามสิบเอ็ดเดือนห้าพี่เทพลักษณ์ค่ะโอน เวลาสามทุ่มสี่สิบห้าโอนเงินวันที่หนึ่งเดือนหกเที่ยงคืนสี่สิบสองคือพี่ธนกรโอนเงินวันที่สี่ทับหก ทุ่มยี่สิบสองคือพี่สุทัศน์โอนเงินวันที่ห้าเดือนหกตอนเจ็ดโมงสามสิบห้าคือพี่ณัฐมนโอนเงินวันที่ห้าเดือนหก สิบเก้าจุดสี่หกพี่เกษราโอนเงินวันที่หกเดือนหกสองทุ่มสิบเอ็ดคือพี่ชาญยุทธค่ะ
โอเคนะครับพี่ๆทั้งหกท่านนะครับถ้าเกิดดูอยู่นะครับฝากทักน้องไอซ์มาหน่อยนะครับในบ้านเขียวนะครับเดี๋ยวจะได้ขอที่อยู่แล้วก็
ได้
ส่งให้พี่เขาเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ได้ค่ะพี่
โอเค ได้แล้วนี่คุณตั้มไลฟ์ตั้งแต่กี่โมงเนี่ยคุณตั้ม
ได้
เพิ่งขึ้นเมื่อกี้ครับ
คุณตั้มก็ไลฟ์บ่อยนะ
เอ้าทำงานดิ
หืม
อืม
TikTok มันบังคับ
ใช่
นี่เหรอ
ใช่มันมันบอกอันนี้เราเพิ่งไลฟ์ไม่ถึงเดือนใช่ไหมมันจะมีภารกิจว่า ต้องวันนี้ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่พี่นิกกี้
ใช่
แล้วแล้วแล้วเขาจะให้อะไรเรา TikTok
มันจะเปิดการมองเห็นปะไอ
ใช่ค่ะใช่จะเปิดการมอง
ไม่เห็นไม่เห็นเปิดการมองเห็นพี่เลย
โอ้ยพอแล้วมั้ง
พี่นิกกี้เป็นคนเดินใช่ใช่
ของคุณพอแล้วมั้ง
ของพี่ไม่เคยแจ้งเตือนเลยอะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ใช่แต่ว่ามีคนบอกเยอะมากพี่นิกกี้ว่าของพี่นิกกี้ไม่แจ้งนะ
แจ้งของนิกกี้แจ้งของตั้ม ของตั้มมาแจ้งนิก
เหรอ
เอาเหรอ
กี้ที่เหลือตั้มแจ้งอยู่แล้ว
อืม
อืมแต่ของไอซ์ก็ก็แจ้งนะ
หรอพี่ตามหอยไม่ค่อยแจ้งเขาบอกมาเนี่ย
ใช่ นิกกี้
มีอีก
ลองหูหน่อยดิ อันสีขาวก็สวยไอ้ยสีเงินอ่ะ
จริงเงินใช่ไหมพี่ตั้ม
เออ
ทิ้งเงินไหนอ่ะ
อันนี้อะข้างเนี้ย
นี่
ตอนแรกนึกว่า
นี่เหรอ
มันไม่เหมือนคุณเออ
อ๋ออันนี้ซื้อ ซื้อไอ้นี่มาไง ซื้อแจ็คมา
เออสวยอันนี้
ซื้ออันนี้มาเพราะว่าแต่ว่าหูขวาไม่มีรูก็เลยต้องไปเจาะรูขวา
อ๋อ
เขาบอกว่าต้องใส่เดือนหนึ่งก่อนถึงเปลี่ยนได้
เออแบบเนี้ยดีสวย อีกข้างเนี่ย
สวยสิสวยสิพี่ตั้ม
เอาเหรอมันดูเหมือนไม่ใช่เขาไง
มันแพง
เออ มันดูเคลอ
ชวนอีกสักคนมันน่าจะได้ พี เค กันสักบาทหนึ่ง
โอเค
ได้ค่ะพี่นิกกี้พี่นิกกี้ชวนใช่ไหม
ฝากทุกคนมากดติดตามตั้มกับไอซ์ด้วยนะครับช่องห้องพี่นิกกี้อ่ะ
ขอบคุณค่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แจ้งหลังไมค์ให้พี่ดี
น้องไอ้นี่มีบอลษัทเสื้อบอลติดต่อมาด้วยนะ
ว่าจะไปทำใช่ไหมคะ
เคยทำเสื้อบอล
คอลเลคชันต่อไปใช่ไหม
คอลเลกชันไง
ใช่ใช่พี่นิกกี้ มีคนขอมาเยอะมาก
บอล บอลเสื้อบอลน่ะของกีฬาที่เขาทำกับช้างอ่ะ
น่าสนใจเลยพี่นิกกี้เขาติดต่อพี่นิกกี้มาแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่พี่รู้จักกับลูกเจ้าของไงหรือว่าเดี๋ยวให้เขาคุยกับน้องไอซ์เลยไหมล่ะ
ได้ได้ได้พี่นิกกี้ส่งมาเลยได้ประสานต่อให้ค่ะ
เสื้อบอลเพราะเดี๋ยวบอลยูโรมาพอดี
เข้ามาบอลยูโรมาเมื่อไหร่คะ
เนี่ยจะมาแล้วบอลยูโรมา อาทิตย์หน้าก็มาแล้ว
อ่าก็อาจจะต้องเป็นต้นเดือนใช่ไหมคะพี่นิกกี้
ก็ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรอส่งให้ครบทุกคนก่อนแล้วก็
ใช่ใช่
ค่อยนั่นค่อยเอาออกมาขายพี่ๆเขาเดี๋ยวเขาด่าเพราะว่า
ค่อยว่า ของเก่ายังไม่ผม
ตัวเก่า ไม่ได้เลยเดี๋ยวกูโดนจับอะ
<laughs>
พี่พี่
เอาเสื้อบอลสีอะไรดีไม่รู้เดี๋ยวลองดูอ๋อม่วงดำก็ที่
ชื่อบาร์น่าสวยมากครับ
สีดำสีดำสีดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองติดต่อนี่เลยของเดี๋ยวให้เขาคุยกับน้องไอ้เนาะของกีฬา
ได้ค่ะได้เลย
สีดำสวย
เนี่ยหาอีกคนนึงเอาใครดี
เอาคนน้อยๆหน่อยนี่พี่นิกกี้
เดี๋ยวนะ คุณ
ตั้มกับไอแพ้ วันนี้แพ้หินไปแปดวินแล้ว
เจออีกคนนึงแล้วเหรอ โอเคหูพี่คนที่ตามหานานมากน่าจะมาจากพี่นิกกี้
อีกคนนึง อ๋อแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับวันเนี้ยวันสองวันเนี้ยมีคนส่งมาเยอะมากเลยบอกว่าไอ้เว็บพนันมันเอาผมไป
แป๊บนึงนะ
ไปโปรโมทอีกแล้ว
ใช่พี่นิกกี้ทำไมอยู่ดีๆเขาเพิ่งมามันเรา
เยอะมากเลยอ่ะ
ใน TikTok
เยอะมากใน TikTok แล้วก็มีพวกหน้าม้าไปเม้นนะครับไม่จริงนะครับ ฝากไปคอมเมนต์ด้วยนะผมก็เข้าไปคอมเมนต์ได้สองสามอันแล้วผมก็ ไม่ไหวแล้วมันเยอะเกินอ่ะ ที่ไปคอมเมนต์บอก
อืม
ไปเล่นจากเว็บมันนะไม่จริงนะครับผมทำมาหากินสุจริตนะครับ เอฟ ซี ครับ
เยอะมากอ่ะ
เยอะมากเคยฟ้องแต่จริงแกมมี่เคยฟ้องไปแล้วนะก็จัดการไม่หายมันเยอะเกินอ่ะ
เหมือนอมรินทร์ก็ไปฟ้องอีกอะมันในเพจก็มาของเราอ่ะ เหมือนบางคนเล่นแล้วไม่ได้เงินอ่ะก็มาโวยวายเหมือนกันนะ
มี
ใช่
มีคน ผมเคยไปนวดอยู่แล้วโคตรเซ็งอะแบบว่าพนักงานนวดซุบซิบนินทาแบบเคยเล่นตามไม่เคยเห็นได้เลย
อืม
โอ้โหนอยเลยอะแบบนอยเลยอะ
คนมันเชื่อนะ
ไอ้มากเลยอะ
เพื่อนเรายังเชื่อเลยแบบว่าที่อยู่แบบต่างจังหวัดอ่ะ
เยอะจริงคนเชื่อเยอะจริง
อืมมันตัดเนียนเว้ย
โอ้ย
แต่จับหาแหล่งยาก
ถ้าผมถ้าผมทำอย่างนั้นผมถูกจับนะครับ เอฟ ซี ครับตำรวจเขาไม่น่าจะเก็บผมไว้แล้วล่ะ
เพราะตอนนี้พี่นิกกี้เป็นโนแมดอ๋อเขาก็เลยเอาเอามาใช่ไหมคะพี่กี้
หรือหน้าตาเราเหมาะกับอะไรพวกนี้วะ
ไม่เวลาเรื่องที่คุณเล่า
ไม่แค่แบบเหมือนที่บอกว่าแปลกใจตรงที่ว่าทำไมอยู่ดีๆเพิ่งมาเห็นสองสามวันเนี้ยคือเห็นเยอะมาก
ไม่ไม่มันมาตั้งแต่ทั้งปีเนี่ยมาเยอะมาก
แต่พี่ๆเขาช่วยกัน report ตลอดเลยค่ะพี่นิกกี้
ใช่ มันไหลเยอะมาก
แกมมี่เคยแจ้งความไปแล้วนะครับแต่เหมือนวันนี้เหมือนเขาทักมาถามไปแล้วว่าเห็นนี่ยังเดี๋ยวเขาจะไปแจ้งความอีก
อืม
อืม พี่ เอ็น เอ็น อาร์ สวัสดีค่ะ
พี่พี่สวัสดีครับ
เอาใครดีคน
ขอน่ารักน่ารักอ่ะ
โอ้โหคนน่ารักน่ารักด้วยพี่ตั้ม
พี่ไม่โหดอ่ะพี่ไม่โหดอ่ะโอ้ยไม่เหมือนไอ้นี่ใครนั้นโอ้โหน้องพลอยอ่ะ น่ารักมาก
อันนั้นแข่งไม่ไหวนะพี่ตั้ม
เออไม่ต้องแข่งตามไปดูน้องน้องเต้นแบบน่ารักปิกาจูใหญ่เลย
อ๋อ หามานานแล้วแล้ววันนี้ report ไปสองคลิปครับขอบคุณค่ะพี่ๆถ้าเห็นช่วยกัน report เนาะ
เอาใครดีน้องไอ้ชวนไหมล่ะ
ได้ค่ะให้กำลังดูอยู่ว่ามีคน
เปล่าไปไหนน้องเปล่า
ไอ้สุ่มมาเลยไอ้สุ่ม
ให้กำลังสุ่ม มีใครน่ารักอ่ะคนนั้นชื่ออะไรนะ
คนไหน
คนที่เขาเล่นดนตรีได้อะไรเงี้ย
คนที่ลำกับเราเหรอ
พี่ตั้มพี่ตั้มมีไหมไอไม่มีเลยอ่ะทำไมไอไม่เจอใครเลย
เนี่ยมีในนี้มีแต่คุณไม้อ่ะ
ใช่ในนี้ก็มีแต่คุณไม้แล้วไอก็ไม่กล้าเชิญคุณไม้เพราะว่าไอไม่ไหวอ่ะ
เราก็ไม่ไหวอยู่แล้วไม่เป็นไร
หรือพี่นิกกี้พี่นิกกี้ไหวไหมพี่นิกกี้ไหวเปล่า
พี่ชวนพี่นิกกี้ไหวอยู่แล้ว
ไม้ไหนไม้หลอดหลอดวัดไม้เหรอ
ใช่ใช่ ไม่เหลือใครแล้ว
ไหวอยู่แล้วถ้าเกิดพี่เบียร์ไม่มาช่วยอ่ะ
อ่าหรือหรือพี่นิกกี้เอาไหมคะ
แกแห้งแกแห้งแกแห้ง
คนที่ลำถามหินคืออะไรคนที่ลำใช่ไหม คนที่ลำชื่ออะไรวะไอ
ไม่รู้เลยพี่ตั้มจำใครไม่ได้เลยไอจำได้ไม่กี่คน
เขาฮาดีนะ สวยด้วยฮาด้วย
เราต้องเลือกคนที่เขาคุยสนุกอะซึ่งมันก็แบบ
เออไม่เป็นไรไม่เลือกเลย
ทอด กินเห็ดทอด
ทุกคนอะไรทุกคน
พี่พี่เอาใครอ่ะ
อืมพี่พี่มีมีมีคอมเมนต์
ไม่เป็นไรวันนี้เก็บวันนี้เก็บแพ้ครบร้อยครั้ง
เก็บ <laughs> พี่ตั้ม
พี่ฉันรักคนหนึ่งว้ายว้ายว้าย
แพ้ทุกรอบเลยไม่มีคนแบกอะ ไม่เจอใครเลยอะเดี๋ยวก่อนนะ
พี่ก็แพ้ พี่ก็แพ้ทุกครั้งเลยไอ้
จริงเหรอคะพี่นิกกี้
เออทุกครั้งน้องสวัสดีจ้า
อุ้ยพี่นิกกี้เชิญมาใช่ไหม
พี่นิกกี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สบายดีไหมน้อง
สวัสดี
สบายดีค่ะ
นี่น้องไอซ์กับพี่ตั้ม
สวัสดีค่ะ
เคยเจอกันไหมอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ตั้มสวัสดีค่ะน้องไอซ์
ค่ะ ยังไม่เคยเจอ
ใครยังไม่เคยเจอเลย
ยังไม่เคยเจอกันเลย
ใช่ มาพี่ตามถามพี่กี้หน่อยเดี๋ยวนี้คุณ
โอเค น้องน้องไอซ์อยู่บริษัทพี่พี่ตั้มอยู่อมรินทร์ทีวี
โอ้ยสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณตั้มอยู่กับผมนะหรือไอซ์ยังไงดี
ยังไงได้หมดเลยค่ะได้หมด
ได้หมดเลย
โอเค
แล้วน้องได้เจอพี่เบียร์บ้างไหม
คะ
ได้เจอพี่เบียร์บ้างไหม
ทำไมพี่เบียร์ไปทุกห้องเลย
ไม่ถามถามถึงใครถามหนูเหรอเจอพี่เบียร์ไม่ไม่ได้เจอค่ะหนูอยู่เชียงใหม่
ใช่ เขาไม่ได้ เอาแล้วเขาไม่ได้เข้ามาดูหนูเลยเหรอ
อ๋อพี่เบียร์เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาให้หนูเมื่อวานค่ะ
อุ้ย
ติดอ่างนะติดอ่างนะ ติดอ่างนะ
ทำไมพี่เบียร์ไปทุกห้องเลยอ่ะ
พี่ช่วยเคาะจอได้ค่ะ ไปเคาะจอไปก็ได้เราอะ
เอาวะอมรินทร์เวสโกบอยคือ
พี่นิกกี้ผอมลงหรือเปล่าอะ
เหรอจริงเหรอ
ใช่พี่ที่ผอมเยอะ
ใช่
เนี่ย
อ๋อ
เออไปทำอะไรมาพี่นิกกี้อะ
ไม่พี่แบบว่าถ้าไม่ได้กินข้าวคืนเดียวแล้วไปวิ่งก็จะผอมลงนิดนึง
เอ้ยใช่เหรอลีนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเยอะ
ผอมมาก
แต่ว่าถ้าเกิดวันแบบกินเยอะๆวันหนึ่งอีกวันหนึ่งก็แบบว่าหน้าบวมเลย
อืม
อืม
พี่พี่ฝากตามพี่สไปซ์ที
ขอหน่อยขอหน่อย ทุกคนขอ
พี่สไปซ์คือใคร M เอ็ม วี พี น้องไอซ์เหรอ
เทพ
ใช่พี่สไปซ์แบกไอตลอดพี่ดิกกี้
อ๋อน้องไอซ์มี เอ็ม วี พี แล้วเหรอ
แต่ว่ายังไม่ขนาดนั้นยังไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่าพี่สไปซ์
เขาเป็นเทพพี่นิกกี้ พี่พี่มาเร็ว
โอ้โหสามสิบสามเลยเหรอ
ไปตามเทพมาหน่อยเร็ว
เทพหายหมดเลยวันเนี้ย
ผมไม่เห็นมีเทพสักคนเลย
เราใช้เทพคนเดียวกันไง
โอ้โห เทพเวียนพี่ตั้ม
เทพเวียน
เทพผมเทพหินเทพหิน
เทพยินมาเหรอคะ
เทพหินมาดิพี่
พี่ๆเคาะจอได้นะคะ
พี่ฮอริซอนขอบคุณนะคะ
เทพหินครับกุหลาบหนึ่งดอกขอบคุณครับขอบคุณเทพหินครับ
เคาะจอได้
กุหลาบหนึ่งดอกครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่พี่ใหญ่เสียหน้าส่งมาหน่อยเร็วพี่พี่เร็ว
เทพหินครับกุหลาบหนึ่งดอกนะครับขอบคุณครับ
เมื่อวาน
พี่ๆใครมียอดส่งได้นะ
ไอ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  แล้วก็เปียโนบอกพี่ว่าไอหินเนี่ยมันไปคุยกับเปียโนนะ
คุยหลังไมค์เหรอ
หลังหลังไมค์ไปคุยว่าขอร้องอย่าเรียกอย่าเรียกพี่ว่าชัยยาได้ไหม
จริงเหรออันนี้เรื่องจริงเหรอคะ
นี่ จริง ไปติดรอแล้วไง
โอ้ยไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยเมื่อก่อนยังแบบชัยยาได้นะเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
ไปติดรอแล้วไปคุยกับเปียโนว่าขอร้องว่าอย่าเรียกพี่ว่าชัยยาได้ไหม
จริงเหรอคือเราสัมหลังหลังไมค์ไปเลยเหรอ
พี่ส่งของ
หลังไมค์หิน
โหหิน
ติดรอแล้วมึง
ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ
บอกเลยนะ เออแล้วต้องเรียกว่าอะไรอ่ะต้องเรียกว่า
แล้วเปียโนเขา
ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ
หิน
เปียโนเขาไม่รู้ไงเขาคิดว่าพี่หินน่ะชื่อจริงชื่อชัยยา
อ๋ออ๋ออ่ะ
เขาก็เลยไปเรียกว่าชัยยา
พี่โมส้มขอบคุณนะคะ
พี่พี่มาเร็วพี่พี่มาเร็วส่งให้หน่อยเร็ว
ว้าว
เทพชัยยาครับขอบคุณสำหรับดอกไม้หนึ่งดอก
ขอบคุณค่ะ
ชัยยา
ครับ
พี่ชายามาเหรอ
พี่ชยามาพี่ชยา
ใช่ใช่
โอ้วันนี้ชายาเก็บไปแปดวินแล้ว
อันดับสองนะเนี่ย แปดวินอะ
แปดวินจากตั้ม
<laughs> แล้วแข่งกับใครไม่แข่งทำไมเขาถึงแข่งกับพี่ตั้มล่ะทำไมเขาถึงใจร้าย
วันนี้จะให้น้องเก็บวินไงแต่ว่าวินที่เก้าน้องไม่ได้พี่เขาแกล้ง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
ชยาซอยตัวยูโอ้ขอบคุณครับพี่เอ็มเอ็มส่งบ่อยมากเลยพี่ชยาครับขอบคุณสำหรับดอกไม้หนึ่งดอกครับพี่ชยา
ไปเลยพี่ตั้ม
ดอกไม้
โอ้ยส่งทีละดอกนะมึงมึงก็ส่งมาเลยห้าดอก
ส่งทีละดอก อุ้ยพี่น้องส้มขอบคุณนะคะ
อุ้ยขอบคุณผู้ติดตามใหม่ค่ะ
ยูดิงฮัลโหลยูดิงไฮ
พี่ชมมาหน่อยแล้ว
พี่พี่ พี่พี่ตามพี่สไปซ์มาทีทันไหมเนี่ย
พี่พี่ส่งมาหน่อยเร็วอย่าให้ข้างบนอายเร็วเร็ว
ขอบคุณที่กดติดตามค่ะ
เร็วพี่พี่
พี่ๆห้องเราไม่มีเลยเหรอ
ไอหินหินมึงเข้าไปให้ดอกไม้ตั้มสักดอกจะได้ครบสิบเร็ว
เร็วเร็วเออ
กูไม่เคยเจอใครพีเคแล้วได้แค่เก้ามาก่อนเลยเนี่ย
อุ้ยขอบคุณนะคะ
โอ้โห
พี่จูนขอบคุณค่ะ ส่งหน่อยส่งหน่อย
แรงมาก โอ้โหโหรัวรัว
โอ้
โอ้
ตั้มแล้วตั้ม
แปดสิบเก้า
ตั้มแตกแล้ว
ขอบคุณเทพหิน
ขอบคุณค่ะพี่แมว
เทพหิน
โอ้ย
ส้ม
หินแล้วมึงไม่คิดจะให้พี่ไอเลยไง
เออขอบคุณมากครับ
พี่แมวส้มขอบคุณนะคะ
ให้น้องด้วยสิ
เออพี่พี่อย่าให้อายดิ
ขอบคุณค่ะพี่จูน
พี่พี่อย่าให้อายดิเออ
โอ้ของเอ้ยของผมพี่ใครพี่ต้นส้มเหรอเนี่ย
พี่ต้นส้มมา
ผมครับพี่ต้นส้ม
พี่เป็กกี้ไปไหนอ่ะ
พี่ต้นส้ม ช่วยน้องด้วย
พี่เป็กกี้ไปไหนพี่เป็กกี้
ไอเทพนอนหมดแล้ววันเนี้ยบอก
พี่ไหนพี่สี
ไม่วันนี้เทพนอนเร็ว พี่อินขอบคุณสำหรับโดนัทนะคะ
อุ้ยพี่พี่ขอบคุณครับ
โอ้พี่ดิน
เก่งมาก
ไม่แจ้งเตือนหลายวันแล้วครับผมผม
พี่พี่เขาก็ได้ค่ะ
ไอ้
ของนิกกี้เครื่องตั้มเตือนนะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
FC บอกไม่แจ้งเตือนเลย
เหรอทำไมของเวลานิกกี้ไลฟ์ตั้มมันเตือนตั้มนะมันเด้งตลอด
แต่ไม่เตือนพี่พี่ FC พี่พี่ FC พูดหลายรอบแล้วค่ะพี่นิกกี้ว่าไม่เตือนเลย
จริงเหรอ
ไม่เตือนเนาะ
อืม
พี่พี่ส่งมาเร็วส่งมาเร็ว
พี่ไออยากให้ลูกพี่ไปงานรับปริญญาน้อง แต่เข้าใจคงติดงานอ๋อ ใช่
อุ้ย
นิกกี้วันนี้ไม่ได้ทำงานเหรอ
วันนี้ไม่ทำจ้าคุณตั้ม
ค่ะ
คุณยิงปืนเป็นแล้วเหรอ
ขอบคุณค่ะวู้
อู้
ว้าว
วู้
คุณคุณยิงปืนเป็นแล้วเหรอ
วู้
ว้าว
เฮ้ย
เพิ่งเพิ่งยิงเพิ่งยิงเมื่อวานครั้งแรกคุณตั้ม
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่พีท
ดีปะ เก่งมากเวลาไปถ่ายคุณจะได้ยิงได้แล้วทีนี้
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อุ้ย ลงไลฟ์แล้วเตือน
ขอบคุณนะคะพี่พีท
อ๋อ
โอ้ยโดนปาดเหรอ
บาดยับไปงานพี่ตั้ม
น่ะเทพเราไม่ตื่นไอ้
ใช่เทพยังไม่เลิกงานวันเนี้ย
เออเทพไม่ตื่นถ้าเทพมาก็ไม่มีแต้มอะไรอย่างนี้หรอก
ใช่มาทันเวลาพอดี
ขอบคุณเทพพินนะครับสำหรับดอกไม้ห้าดอกนะครับเทพพินครับ
พี่พี่เขาไม่ปล่อยอย่างนี้หรอก
ขอบคุณพี่ทุกคนนะคะ ดอกไม้ห้าดอก
รู้แต่เทพพี่ตื่น
คุณส้มขอบคุณครับพี่
ได้ค่ะ พี่นิกกี้หรือว่าเราไม่กลัวพี่พี่นิกกี้แล้วพี่ตั้ม
ได้โอเคจ้าเด็กๆขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่นิกกี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่
บ๊ายบายจ้าขอบคุณ
ค่
ะ
นะตั้มบ๊ายบาย
ะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากห้องพี่นิกกี้มาช่วยตั้มกับไอ้ก่อน
น้องไอ้แล้ว ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นด้วยน้องไอ้แล้วพรุ่งนี้น้องไอ้มาบ้านพี่ปะ
อ๋อสี่โมงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ได้ได้ค่ะได้
โอเค
ได้ค่ะค่ะ
จ้าบ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจ้าน้อง
บ๊ายบายค่ะขอบคุณ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
นะคะ
หินเข้ามาไลฟ์เคลียร์หน่อยดิจริงเปล่าที่เขาบอกว่า
เออ แล้วยังไงต่อพี่ตั้มเราออกยังไงเนี่ย
หินหินไงเอาหินมา
หินจริงเปล่า
แล้วเราออกไงอ่ะ
เข้ามา
อ๋อ
ไลฟ์หน่อย
ไม่ไอ้มาในนั่นไง
จริงเปล่าครับเทพไข่เค็มครับที่คุณไปหลังไมค์หาเปียโนแล้วคุณบอกว่าขอร้องว่าอย่าเรียกคุณว่าพี่ชยาอีกต่อไปได้ไหม
เราอยู่ในนี้ก่อน เราอยู่ในนี้ก่อนไอ้
อะไรนะพี่ตั้ม
เราอยู่ในนี้ก่อน
เคลียร์เรื่องนี้หน่อยครับ
เขาเคลียร์ก่อน
เพราะอะไรครับคุณหิน
ได้ได้ได้
เราเก็บกระแสบุญมาก่อน
โอ๊ยตายแล้วพี่ตั้ม
คุณหินครับเรียกมาเคลียร์เลยครับเพราะอะไรผมอยากรู้ว่าเปียโนถึงเรียกคุณว่าพี่ชยาไม่ได้ครับ เขาเจอคุณเขาอุตส่าห์ดีใจเรียกคุณพี่ชยาพี่ชยาคุณแอบไป
ไหนอะ
หิน
หลังไมค์กับเขาว่าขอร้องว่าอย่าเรียกพี่ชยาครับ
หินภูมิพัฒน์
ไหนหินอยู่ไหนอะ
หินอ๋อหินไม่ได้ขึ้นไลฟ์พี่พี่ตั้มต้องหินต้องขอเข้ามาปะ
ไอ้หินไลท์ดิขึ้นมาดิ
ได้
หินอยู่ห้องไหนเนี่ย
ได้ไหมครับเทพชยาดอกไม้ห้าดอกครับช่วยขึ้นไลฟ์มาเคลียร์หน่อยได้ไหมครับ
ให้ไป ซ้อมย้ำกับพี่ พี่ปีเตอร์
ไม่ขึ้นด้วยไม่ขึ้นด้วยเทพชยา
โอ้
เป็นไรอ่ะไม่อยู่บ้านอ่ะดิ
อยู่ไหมหินอะไม่อยู่หรอ
ต้องเทพไมเคิลนะถ้าเทพไมเคิลขึ้นก็คือสูสีหินอ่ะ
จริงดาวดาวดวงใหม่
พี่นิกกี้รู้เปล่าคนที่สูสีหินตอนเนี้ยมีแค่ไมเคิล
เดี๋ยวนี้แม่ขึ้นมาให้พี่กินของเหลือ อะไรนะ เดี๋ยวนี้แต่ละคน ที่ดูเดี๋ยวแต่ละคนเดี๋ยวนี้ เมื่อวานพี่ไปหาหมอฟันแล้วก็พี่ก็จะเดินไปซื้อ โมจิอยู่นี่คุณไมเคิลเขากินแต่ของดี
ยัง
แล้วเขาบอกว่าพี่นิกกี้ครับพี่กินโมจิไหมครับพอดีผมซื้อมากินแล้วเออผมเลี่ยนครับ
จริงเหรอไมเคิลทำแบบนั้นเหรอ
จริง
พี่ไมเคิล
เอาของเหลือให้พี่กินแล้ว
ไมเคิลทำแบบนั้นกับคุณเลยเหรอ
พี่ไมเคิล
แล้ววันวันนี้ไมเคิลไปรับไนล่ามาบ้านพี่ไงแล้วพี่จะไปทูทูล่าต่อพี่ก็เลยลองลองแกล้งมันพี่ก็เลยถามว่า ไมเคิล วันนี้มึงมีธุระป่ะ มันมันบอกว่าเออเออคือเออติดอ่าง เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงชายาเดี๋ยวมึงค่อยเคลียร์ แล้วทีนี้ไอเคิลบอกว่าเออเออคือพอดีวันนี้ผมมีไปไปไปหาหมอครับ แล้วทีนี้พี่พี่ก็แกล้งมันพี่พี่ก็แกล้งมัน หมออะไร มันบอกเออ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 แค่ฉีดสิวครับฉีดสิวครับฉีดสิวครับ
เออ